ทริปเชียงใหม่ใช่ไหมฮะรู้สึกดีมากเพราะว่าเราไม่ได้ทำบุญ
อืม
ด้วยกันนานมากเรารู้สึกว่าการทำบุญแบบ เนี่ยครั้งแรกในของครอบครัวดูมันดิเลยก็ว่าได้เป็นการทำบุญที่แบบใหญ่มากแล้วก็เขาบอกว่าการที่ทำบุญใหญ่ด้วยกันแบบหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยในกลุ่มแบบครอบครัวเดียวกันน่ะมันจะเป็นอะไรที่สำหรับเราศักดิ์สิทธิ์มากๆแล้วรู้สึกว่ามันแบบเกื้อหนุนแล้วก็พูดง่ายสายมู
ใช่ครับ อืม อืม อืม
พี่ออฟเป็นสายมูนะครับผมแล้วเราก็รู้สึกแบบสบายใจประทับใจเพราะว่าเราได้ไปกับกลุ่มกันเอง
ยอมไปสายมูไปแล้วนะครับตอนนี้ อืม
ใช่
แล้วก็ถือว่าเป็นทริปที่ค่อนข้างที่จะชิลมากๆเลยครับเป็นเหมือนเป็นการไปพักผ่อนที่เชียงใหม่ครับ
ใช่แล้วเราแบบทำพิธีแบบจริงจังมาก
อืม อืม
แล้วก็มีเราได้เข้าพระธาตุจริงๆจังๆด้วยแล้วแบบว่าพระอาจารย์บอกว่าเนี่ย
อืมๆ
พระธาตุเพิ่งบูรณะเสร็จเลยนะปกติอะไม่ให้คนนอกเข้ามาแล้ววันนั้นอะเราไปแล้วแบบเข้าได้พอดีแล้วแบบ
อืม ไม่ใช่ครับ เปิดได้เข้าพอดีเลยครับ
ใช่เราก็เดินวนพระธาตุอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกดีมากๆใช่ครับโชคดีที่เจอพี่
ก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยครับ โชคดีที่ได้เข้าวัดที่ได้เข้าไปไหว้พระธาตุครับ
ไหม
ล้อเล่น โชคดีที่ได้เจอเฮียเหมือนกันครับ
ครับผมอืม แกล้งแกล้งชอบแกล้ง
<chuckles> อ๋อ
ผมมาชวนน้องถ่ายรูปเพราะว่าน้องเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยถ่ายรูปไงเราก็เลยรู้สึกแบบว่าอยากจะถ่ายให้
ใช่ครับ แล้วพอเฮียถ่าย
ใช่จะได้มีรูปลง
แล้วพอเฮียถ่ายให้ผมผมก็อยากถ่ายให้เฮียบ้างครับก็เลยสลับกันเป็นตากล้องก็
ใช่
ผมก็มีลงไปบ้างแล้วเหมือนกันครับมีลงในไอจีกับ Twitter ก็
นี่
แท็กตากล้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
นี่ก็บอกน้องว่า นิวไม่ต้องแท็กไม่ต้องแท็กเฮียตลอดก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวก็เฮียถ่ายผมก็อยากแท็กอะ
โอเคต่อไปคิดค่ารูปค่าถ่าย
คิดค่าถ่ายโอ๊ยงั้นไม่แท็กแล้วครับ
<chuckles>
<laughs>
โอ้ยจริงๆก็มีนะฮะ
รูปคู่เหรอครับ มีครับมี
มีแต่มันเป็นรูปแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะรูปที่
รูปที่
มุมเดิมอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่ครับรูปที่ไม่ได้ถ่ายจริงจังสักเท่าไรถ่ายเล่นๆกันมากกว่าครับ
ใช่ ใช่ถ่ายเล่นๆ ใช่
อ๋อจะมีลงเล่น
เผื่อลงเล่น
อาจจะมีบ้างครับ <chuckles> เก็บไว้ลงใน
<chuckles> ๆในเมื่อไม่มีรูปแล้วเหรอไม่ได้ลงเลย
ใช่ครับ <laughs> ลงเลยอ๋อตอนนี้ลงได้เลยใช่ไหมครับ
เนี่ยลงหลังจากเสร็จงานเนี้ย
อ๋องั้นหรือว่าจะลงตอนนี้เลยก็ได้นะครับเอาโทรศัพท์มาลง
เดี๋ยวต้องไปหา
<chuckles> ล้อเล่นครับ อืม
18
ใช่ไหมครับอืม
18 18เลยฮะ18คน อะไรนะครับ
อ๋อเหมือนไปกัน2คน <chuckles>
อันนี้ <chuckles> ไปทุกคนพี่ไม่ได้ไปเหมือนสองคนขนาดนั้นนะฮะ
<chuckles> แต่ก็
<chuckles> ไปทุกคนไปทุกคน
พี่ๆพี่ๆในดูมันดิก็มีแซวผมบ้างเหมือนกันว่า เนี่ยอยู่กับแต่เฮียนะพงเพื่อนอะไม่อยู่ด้วยแล้วนะติดเฮียจังเลย
เออ น้องเป็นตัวแสบ
ไม่แสบครับใครบอกตัวแสบ
เดี๋ยวก็รู้
ตีเลย
เมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้น้องนอนไปแล้วขึ้นมาปุ๊บเปล่าแซวเล่น
<chuckles> เฮียตรงช็อตนั้นน่ะ <laughs> ตีเลย
ครับ ใช่ครับผม
ครับผม ใช่ครับเพลงล่าสุดที่
ใช่ล่าสุด
cover ด้วยกันเป็นเพลงจีนครับชื่อเพลง
อืม
How Have You Been ครับหรือว่าชื่อจีนก็คือหนีห่าวผู้ห่าวครับ
ใช่ก็ได้เหล่าซือหนูนิวครับเพราะว่าเขาเรียนเอกจีนมา train ภาษาจีนให้ซึ่งเรารู้สึกว่าการออกเสียงเวลาตอนร้องเพลงมันก็ยากอยู่เหมือนกันใช่แต่ก็
<chuckles> ครับ อืมก็
เห็น feedback ก็เฮ้ยโอเคร้องเสียงชัดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขอบคุณเหล่าซือหนูนิวด้วย
อืม ผมก็ไม่ได้สอนได้เก่งขนาดนั้นครับเฮียเก่งเองมากกว่า
นะครับ แล้วนี่บอกหนูนิวหนูนิว อธิบายได้ไหมหนูนิว
โอ้
มันอธิบายไม่ได้มันต้องแบบลองออกเสียงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อให้มันถูกอะไรเงี้ย
แล้วใช่วันนี้ อืม ใช่ครับก็ต้องออกเสียงไปเรื่อยแล้วผมเป็นคนที่สอนไม่ค่อยเก่งอยู่แล้วครับไม่ค่อยได้แบบมีโอกาสสอนคนอื่นก็มาสอนเฮียเป็นคนแรกๆเลย ก็
อาแปลว่ามีถ้าบอกเป็นคนแรกๆเลยแปลว่ามีคนก่อนหน้านี้
ไม่รู้ คน คนแรกครับ <chuckles> ใช้คำผิด <chuckles> คนแรกเลย
เนี่ยถ้าพูดไม่ชัดความหมายเปลี่ยนได้นะ
อา
ล้อเล่นแซวเล่นแซวเล่น
อ๋อคนแรกแล้วก็เป็นคนสุดท้ายด้วยครับ
น้องแสบอะพี่บอกเลยคนเนี้ย ว่าแสบ
อ๋อคนนี้เรียนภาษาจีนเป็นยังไงก็ ต้องฝึกอีกเยอะเลยครับ <chuckles> ล้อเล่น
ถูกต้องทุกวันนี้พูด่ได้ไม่กี่ภาษา
ไม่ใช ที่เฮียร้องเพลงเฮียก็สำเนียงดีครับผมฟังแล้วก็ไม่ได้ติดอะไรนะครับแบบชอบเลยเฮียร้อง
แต่เรา
เพราะด้วย
รู้สึกดีมากเลยที่แบบน้องเองเรียนเอกจีนพูดจีนได้อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเป็นอะไรที่เออ เพราะว่าเรารู้สึกว่าการที่พูดภาษาอังกฤษหรือพูดภาษาอื่นได้มันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของตัวเรา
อืม
ใช่ถ้ามีโอกาสก็อาจจะได้พูดมากขึ้นให้น้องสอนมากขึ้นในอนาคต
ครับ
นะฮะ
อ๋อก็
你好我
你好ครับ
你好中国粉丝我ชื่อซีรีหายพูดได้แค่เนี้ย
อุ๊ย นี่ไงเฮียพูดได้ครับ
พูดได้แค่เนี้ยแหละ
<chuckles> ครับ你好ครับพูดอะไรดีครับเฮียทักทาย
ก็ say hi ปกติฝากงานก็ได้
อืม
จะพูดอะไรก็ได้สบายดีไหม
อ๋อ你们怎么样你们最近嗯随着新冠肺炎的疫情ก็请你们好好休息好好照顾自己ครับก็ผมบอกว่า ด้วยสถานการณ์แบบเนี้ยก็อยากให้ทุกคน ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยครับ
อืม
<chuckles> 请你们多多关注我们的电视剧นะครับ我们的可爱派อันนี้ก็คือฝากซีรีส์ครับ
可爱
可爱派เป็น
可爱แปลว่า
可爱แปลว่าน่ารักครับ
可爱
可爱อันนี้คือ
ไม่ซีรีส์เราน่ารักมาก Cutie Pie
อ๋ อซีรีส์เราน่ารักมากครับ <chuckles>
ใช่ ซีรีส์เราเป็น Cutie Pie พี่
อ๋อนึกว่าชมใช่ไหม
ใช่แบบความน่ารัก
อ๋อไม่ <chuckles> เฮียก็เขออ้ายเหมือนกันนะครับ <chuckles>
มานอน
<chuckles> นอนทำไมง่วงเหรอยังไม่ง่วง
ภาษาจีนนิดนึงให้พูดถึงความน่ารักของพี่ซีค่ะพูดภาษาจีนให้แฟนๆชาวจีนได้ฟัง
อ๋อ
นี่ถ้าน้องพูดมาดีผมก็ฟังไม่ออกนะฮะ
ผมไม่แปลด้วยนะครับ
<laughs> ไม่แปลด้วย
ต้อง ต้อง
โอเคฮะ
อืม 嗯，至于凯哥呢，他是一个真的很可爱的人呢。他常常问我我工作忙吗？最近做的怎么样？累吗？他常常问这个问题，就是我他问了以后，我就觉得 <laughs> 很好啊，
นี่คืออะไร
比较แบบ害羞，有点害羞。
พูดยาวมากคืออะไร <laughs> ตอนแรกนึกว่าจะพูดแบบสั้นๆโอเคเดี๋ยวรอดูซับครับ
ไม่ จบแล้วครับ <laughs> ไม่แปลให้ด้วยครับ
ไม่แปลให้ด้วย
ไม่แปลให้ด้วยครับ
ใช่ รอดูซับเลย
ผมพูดถูกหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
โอ้แปล
ถูกแหละ
ในค่ายเห็นน้องนุนิว cover กับจะทุกคนแล้วเนาะ
นี่ผมมองน้องเป็นศิลปินไปแล้วนะตอนนี้
อืม
เพราะเขาเรียกว่าอะไรเราตัวน้องเองน้องเป็นคนไม่ได้เรียนร้องเพลงเลยแล้วเป็นคนที่มีพรสวรรค์ในเรื่องนี้ใช่เราเลยบอกว่าน้องถ้าได้เรียนหรือว่าได้ฝึกเพราะว่าเทคนิคการร้องเพลงมันเยอะมากๆผมว่าเขาน่าจะเป็นแบบนักร้องที่ดีคนหนึ่งได้เลย
อืม ผม ก็ผมก็อยากลองเรียนร้องเพลงดูบ้างเหมือนกันครับเพราะรู้สึกว่าตัวเองก็จริงๆผมยังรู้สึกว่าผมยังไม่ได้ร้องได้ดีขนาดนั้นครับมันต้องฝึกอีกเยอะมากๆเลยมีแบบหลายๆเทคนิคที่ผมยังไม่รู้เลย ก็เฮียไปเรียนด้วยกันไหมครับ
อืม เรียนแล้วเลิกเรียนเลยตอนนี้เดี๋ยวต้องกลับไปเรียนใหม่แล้ว
ก็ไปเรียนด้วยกันเลยครับ
ใช่
<chuckles> อยากเรียนแล้ว
ให้พี่ออฟสอนพี่ออฟร้องเพลงเพราะ
อืมผมว่าพี่ออฟร้องเพลงเพราะนะ
แต่พี่ออฟไม่ค่อยร้อง
ใช่พี่ออฟไม่ค่อยร้องให้ฟัง <chuckles>
พึมพำ
แล้วถ้ามีโอกาสเลือก cover เลือก cover เพลงกับใครก็ได้อยาก cover กับใครดีคะ
อืม cover กับใครเหรอครับอ๋อ
พี่ออฟไง
หือ
เออ
อ๋อพี่ออฟก็อยากครับ <chuckles> อยากได้ยินเสียงพี่ออฟร้องเพลง
ใช่เดี๋ยวผมกำกับให้ครับ
<laughs> แต่ว่า อีกคนหนึ่งที่อยากก็อยู่ ข้างๆเลยครับตรงนี้ไง
ยังไม่เบื่อใช่ไหมถ้าเรา cover กันไปเรื่อยๆนี่คือไม่เบื่อไม่เบื่อเสียงเฮียใช่ไหม
ไม่เบื่อครับต้องร้องเป็นตอนนี้ร้องไปกี่เพลงนะครับ4เพลงใช่ไหมก็ต้องร้องไป5
สี่เพลง
6 7 8 9 10จนถึง100เพลงเลย
ได้100เพลงเลยเหรอ
100เพลงเลยครับ
เราไม่ใช่ปัญหาแต่พี่ออฟจน นะฮะ
<laughs> ก็คือ
<laughs> ก็น่าจะมีในอนาคตอยู่แล้วแล้วก็ cover กันเรื่อยๆ
อืมครับ
ใช่ถ้ามีคน support หรือสนับสนุนเรา ในสิ่งที่ไม่ว่าจะเป็นคู่เราเองหรือคู่อื่นเอง
อืม
ในบ้านดูมันดีนะครับผมก็มีเรื่อยๆแหละ
ใช่ครับ ก็ฝากติดตามดูด้วยนะครับ <chuckles>
โอเคไหมถามให้น้องซีนิดนึง
ครับผม
ซีรีส์ของคุณชายอดัม
อ๋อ ครับ ครับผมก็ Remember 15ก็จะบวงสรวง20เหมือนกันนี่เฮียเราบวงสรวง19ก็จะเป็นแนวแบบว่า
อืม
<coughs> คือเรารู้สึกคลิกกับคุณชายอดัมจุดหนึ่งมากๆตรงที่เขามี passion ในการทำงานสูงมากแล้วเรารู้สึกเกรงใจเขามากๆเวลาเขาทำอะไรสักอย่างหนึ่งเขาลุยเต็มที่มากแล้วเรารับรู้ถึง ทีมตอนเราได้ถ่ายแบบ pre-sale ไปแล้วเรารู้สึกว่าทีมของคุณชายอดัมเป็นทีมที่ พร้อมเหนื่อยอ่ะพร้อมเหนื่อยกับคุณชายมากเป็นทีมที่เรารู้สึก เก่าแก่มากเพราะคุณชายอดัมก็ทำมานานอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่เราก็อยากจะฝากด้วย Remember 15 ก็มีจิมมี่ทอมมี่เล่นด้วยแล้วก็เป็นน้องๆของคุณชาย
ครับ
ครับผม
อืมครับก็
น่าติดตามมาก
ผมก็อยากรู้อยากเห็นเฮียเล่นลองเล่น character ที่แตกต่างจากตอนนี้ดูอยู่ครับ
โอ้แตกต่างมากเลย
อืมใช่ครับ
<chuckles> ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากที่สุดเลยก็ว่าได้เพราะว่าความสัมพันธ์ของตัวพี่บิวเองเราเล่นเป็นพี่บิวไง
อืม
พี่บิวเองมันจะมีความสัมพันธ์กับตัวละครอื่นเยอะมากๆเลยใช่ครับผม
อืม
พี่บิวใช่ไหมครับ
อืม
character ของพี่บิวโอ้โฮมันในเรื่องมันจะเล่าตอนสมัยที่5 year ago แล้วก็สมัยที่ไปติดเกาะเรารู้สึกพี่บิว มันมีหลายอรรถรสมากๆเลยอะเราอยากให้ทุกคนรอติดตามเรารู้สึกว่า ตัวของตัวพี่บิวเองอะเวลาการกระทำของเขาแต่ละอย่างอะมันจะมีเหตุผลเสมอเรา เขาเรียกว่าอะไรอะคุณชายก็จะพยายามเล่าให้รู้สึกแบบว่ามีอรรถรสแล้วคือเขาทำสุดอยู่แล้วอะก็อยากให้รอติดตามกันว่าเป็นยังไงแต่ทุกอย่างที่ตัวละครพี่บิวทำมันมีเหตุผลเสมอ
อืม อืม
ความยากง่ายของตัวละครเรื่องนี้ความสัมพันธ์ของพี่บิวเอง ความสัมพันธ์ของพี่บิวเองเป็น มีความสัมพันธ์ที่แบบ7-8คนที่ต้องรู้สึก ว่าเราเคยทำอะไรกับคนนั้นไว้ทำกับคนนี้ไว้แล้วก็ต้องถึงจะไม่มีบทพูดเราก็ต้องอยู่ในซีนที่ อ๋อเรารู้สึกอย่างงี้กับคนนี้นะซึ่งตัวละครแบบว่าสัมพันธ์เยอะมากใช่
อืม
น่าจะยากตรงนี้มากๆใช่
ฝาก
ฝากนิ่งเฮีย
อ๋อนึกว่าฝาก <chuckles> อ๋อฝากหมดเลย
ฝากหมดเลย
งั้นให้เฮียฝาก Remember ก่อนก็ได้ครับ
ครับผมฝากด้วยนะครับ Remember 15 ก็เดี๋ยวปลายเดือนถ้าไม่ติดปัญหาอะไรก็จะอยู่เกาะ14วันแล้วครับผมแล้วก็ <chuckles> มีเรื่องเพลงบินใบงิ้วด้วยนะครับผมละครของพี่ฉอดก็อยากฝากด้วยก็ใกล้จะปิดกล้องแล้วแหละคิดว่าเหลืออีกจากกันก็เหลืออีกไม่กี่คิว
อืม อืม
นะครับผมแล้วก็ฝากให้ฝากนิ่งเฮีย <chuckles>
ครับก็อยากฝากนะครับซีรีส์นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อนะครับเป็นซีรีส์ที่มีผมเป็นหนูเกื้อแล้วก็เฮียเป็นเฮียเหลียนนะครับแล้วก็มีนักแสดงคนอื่นๆอีกด้วยครับแล้วก็พี่ๆทีมงานก็คือทุกๆคนตั้งใจกันที่สุดเลยครับก็กำลังใกล้จะเปิดกล้องเร็วๆนี้แล้วนะครับแล้วก็จะ on air ภายในช่วงประมาณต้นปีหน้าครับแล้วก็ที่สำคัญคือ ภายในปลายเดือนนี้นะครับจะมี Pilot ปล่อยใกล้จะปล่อยออกมาแล้วนะครับผมเฮียก็ตื่นเต้น <chuckles> ตื่นเต้นมากๆแล้วก็แอบไปขอพี่ออฟดูพี่ออฟก็ไม่ยอมให้ดูครับ
ใช่ตื่นเต้นมาก ใช่ดูนิดๆหน่อยๆอะ
มีไปดูบ้างนิดหน่อย
แบบว่า ดูบ้างนิดหน่อยจริงๆอะ
ใช่ครับนิดๆมากๆจริงๆก็รอดูพร้อมทุกๆคนเลยนะครับ
ใช่ครับก็ฝากด้วยนะครับนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อนะครับเป็นเรื่องที่เราตั้งใจทำมากๆแล้วก็วันที่19เนี่ยเราจะมีบวงสรวงกันก็มีกิจกรรมอย่างหนึ่งให้อุดหนุนเสื้อบวงสรวงด้วยนะครับวันที่ 19เราก็จะเปิดขายในวันที่15ตุลา 1ทุ่ม
อืม ใช่ครับ อืม อืม วัน วันนี้ใช่ครับก็คือวันนี้นะครับ1 ทุ่ม
ครับผม ก็สามารถไปอุดหนุนกันได้แล้วก็ลุ้นรับผู้โชคดี10ท่านมาอยู่ในบรรยากาศบวงสรวงด้วยกัน
อืมครับแล้วก็
นะครับผมก็อยากเรียนเชิญพี่สื่อทุกคนไปด้วยนะครับผมวันที่19นะครับผมแล้วถ้าสะดวกมา20ก็มา
ใช่ครับ
Remember ด้วย แต่วันนั้นน่าจะเป็นแถลงข่าว
<chuckles> อืม
ก็จะได้เจอกันปกตินะครับ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญฝากงานหน่อยครับ งานนี้ครับ
ก็อยากฝากงาน
แสดง
Central Sanrio
แฟร์ 2021 นะครับผมนะฮะ
ใช่ครับ <chuckles> ก็ <chuckles>
มาอุดหนุนมาช้อปปิ้งกันเยอะๆเลยนะครับผมที่เซ็นทรัลลาดพร้าวลานกิจกรรมชั้น1 นะครับผมแล้วเจอกันนะครับ
อืม ใช่ครับ ครับสินค้าดีๆแบบนี้ทุกคนต้องไม่พลาดนะครับราคาก็จับต้องง่ายมากๆเลยคือลดกระหน่ำมากๆจริงๆครับ
ใช่
ก็ <chuckles> ครับผม
ใช่ครับ ครับผมก็ฝากด้วยครับฝากนุนิวแล้วก็ซีพฤกษ์ด้วยนะครับผมเจอกันเร็วๆนี้แน่นอน
ครับ
ครับผม
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ